สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเตรียมออกหมายเรียกมือตัดเชือกช่างทาสีเผยเคยเชิญตัวมาแล้วชี้พยายามฆ่าจากกรณีมีคนร้ายแอบตัดเชือกขณะคนงานกำลังห้อยตัวทาสีคอนโดแห่งหนึ่งใกล้กับห้าแยกปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีโชคดีที่ช่างทาสีสังเกตเห็นก่อนขอความช่วยเหลือจากผู้พักอาศัยชั้นที่ ยี่สิบหก ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบหก ตุลาคมพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผบก.ภูธรจังหวัดนนทบุรีเดินทางมาที่สปก.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเพื่อติดตามความคืบหน้าในการติดตามตัวคนก่อเหตุเนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นที่สนใจของสังคมและประชาชนโดยเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องในการติดตามตัวคนก่อเหตุเพื่อประชุมและสอบถามถึงความคืบหน้าในเรื่องคดีโดยใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงพลตำรวจตรีไพศาลกล่าวว่าวันนี้ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าด้านการสอบสวนและติดตามความคืบหน้าในส่วนของการติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ผู้เสียหายและพยานไปหลายปากแล้วพร้อมทั้งเน้นย้ำให้สอบสวนอย่างรัดกุมโดยทางพนักงานสอบสวนเตรียมออกหมายเรียกบุคคลต้องสงสัยมาให้ปากคำหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวมาให้ปากคำแล้วแต่ผู้ต้องสงสัยไม่ให้ความร่วมมือตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ว่าบุคคลผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นใครแต่ทางพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้มากกว่านี้ยืนยันว่าสามารถเอาผิดในการดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนพลตำรวจตรีไพศาลกล่าวต่อว่าในส่วนของผู้ก่อเหตุนั้นเข้าข่ายในความผิดสองข้อหาที่ทางพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานคือข้อหาพยายามฆ่าและทำให้เสียทรัพย์ซึ่งมีอัตราโทษสูงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ